สิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีป้ายแดงต้องบอกงี้เพราะว่าเพิ่ง
เออ
วันนั้นแถลงนโยบายเสร็จเนี่ยครม.ก็มีมติตั้งเฮียโต้งเลยเป็นโฆษกรัฐบาลตอนนี้มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยอครับ
คร
ค่ะอัยู่กับน้อง
บ
ครับ
บอยด้วยค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอยครับสวัสดี
ค่
สวัสดี
ครับ
ะเฮีย
ครับ
ครับ
โต้งโอ้โหนี่เสียงคืออยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมบอกความจริงมา
ใช่ครับวันนี้วันหยุดครับวันนี้วันหยุด
วันหยุดวันเกิดคุณเนวินที่ชอบด้วย
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
วันหยุดที่ไม่ได้หยุดค่ะนักข่าวก็ไปฝากดูแล
ไม่ได้หยุดครับ เพราะว่าเดี๋ยว
คุณดาวีด้วยนะคะ
ออกจากที่นี่ก็จะไปดูเขาทำรั้วต่อฮะ
อ๋อจริงเหรอเอาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ใช่ครับ
หน่อยสิเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะคุยกันหาเรื่องทำรั้วด้วยเมื่อวานไปลงพื้นที่กับนายกรัฐมนตรีเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเพราะว่าไปหลายจุดเหมือนกัน
ใช่ครับเมื่อวานนี้ท่านนายกก็ไปให้กำลังใจ ทหารนะครับตามแนวชายแดนก็ไปร่วม รับประทานอาหารแล้วก็รับฟัง นะครับปัญหาของเขาความต้องการของทหารนะครับว่ามีอะไรที่ยัง ขาดเหลือบ้างนะครับ
ครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงก็ ในการประชุมครม.วันที่30ที่ผ่านมา ก็มีรายการที่ทางความมั่นคงเนี่ยขอเข้ามารัฐบาลก็ให้หมดทุกรายการก็ถือว่าให้การสนับสนุนกันดีใช่ใช่
ค่ะ อ่า เรื่องเยียวยาใช่ไหมคะอืม
ก็เรื่องเยียวยาส่วนหนึ่งครับเรื่องเยียวยานี่ส่วนของมหาดไทยแต่หมายถึงว่าการเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ทางครม.ก็ให้การสนับสนุนไปทุกรายการครับ
อืม
ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ประชุมครม.เสร็จเนี่ยมีประชุมสมช.เมื่อวันพฤหัส
ครับ
ครับ
ก็
ใช่
เรื่องรั้วนี่ยังไงคะ
เรื่องรั้วเนี่ยในที่ประชุมสมช.ก็ไฟเขียวนะครับให้ทำรั้วได้นะครับเพียงแต่ว่าก็
ท่านโฆษกคะ
มีข้อให้สังเกตนะครับบางเรื่องบางประเด็นนะครับที่ท่านนายกเน้นย้ำว่าอยากจะให้ทำให้รอบคอบอย่างเช่นเรื่องของการ ทำรั้วในบริเวณที่อยู่ใกล้ชุมชนมีการพูดคุยกับชุมชนด้วย
ค่ะ
อย่าให้กระทบกับชีวิตของเขามากเกินไปนักก็คุยกันดู รับได้ไม่มีปัญหาถ้าเขารับไม่ได้ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างไรแบบไหนนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศ
ค่ะ
นะครับก็ขอให้เลือกให้เหมาะสมอย่าทำแล้วเนี่ยเราเสียเปรียบ
ค่ะ
อย่าทำแล้วเราเสียเปรียบในเชิงดินแดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
การทำเนี่ยก็จะใช้วิธีที่ ละมุนละม่อมเนาะละมุนละม่อมไม่ต้องถึงขนาดไปขออนุญาตนะครับแต่ก็
เออ
ใช้วิธีที่ประนีประนอมที่สุดครับ
ค่ะ ทีนี้ตอนไปลงพื้นที่เนี่ยค่ะ เห็นบอกชาวบ้านเองก็ขอท่านนายกโดยเฉพาะเรื่องของด่าน
ครับ
เปิดด่านที่จนท่านนายกมาเล่าว่าจะเจอ
ใช่ ครับ
จะเจออะไรจะมือจะเจอบนหรือล่าง
<laughs> จะบอก
ท่านนาย
จะเจอมือบนมือล่าง
กถาม
อืม
ว่าให้เปิดหรือปิด
เออ
นี่ชาวบ้านก็ตะโกนมาปิด
เออ
แล้วท่านนายกบอกว่าแล้วถ้าเปิดเนี่ย จะเจออะไรจะเจอมือหรือตีนใช่ไหมครับ
เออ <laughs> ชัดเจน
เขาก็ตะโกนขึ้นมาเลยตี
เออ
น
อันนี้ชัดเลย
ก็บรรยากาศดีครับครับ
ชัดเลยว่าไม่
คือชาว
ชัดเลย
ได้นะ
บ้านพื้นที่ไม่อยาก
ชัดเลย
ไม่ได้นะ
ให้เปิดอืม
ชัดเลยแล้วก็ชาวบ้านจำนวนมากนะครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงระหว่างที่ท่านนายกเนี่ยเดินทางมาจากการพบปะกับเหล่าทหารนะครับ
เออ
ผมก็ทำหน้าที่ที่รับฟังปัญหาของเขารอท่านนายกเดินทางมา
ค่ะ อ่าเพราะไปก่อนใช่ไหมคะ
มาก่อนครับท่านนายก
ไปบางจุดอืม
ก็คิดว่าน่าจะเลทแล้วก็ไม่อยากจะให้ชาวบ้านรอนาน นะครับก็ให้ผมเนี่ยเป็นคนรับเรื่องร้องเรียน ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการที่เขาบอกว่าเขายอมเจ็บนะเขายอมเจ็บไม่เป็นไรเขาอดทนได้เขาสู้ได้
ยังไง
อืม
นะครับแต่ก็ขอให้รัฐบาลเนี่ยจริงใจอย่าเปิดด่านง่าย
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งท่านนายกก็ยืนยันว่าถ้ากัมพูชาเนี่ยไม่ทำตามข้อเรียกร้องของเรา
อืม
ก็ไม่มีการเริ่มเจรจาในการเปิดด่าน
อืม
นะครับก็ชาวบ้านเขาก็ค่อนข้างมั่นใจ แล้วก็ยังมีอีกหลายปัญหาอย่างเช่นถนนหนทางที่เสียหาย
ค่ะ
เนาะจากการปะทะกันเนี่ย
อืม
นะครับเขาก็ขอให้ซ่อมให้ซึ่งวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ทราบแล้ว นะครับก็ทราบแล้วแล้วก็น่าจะเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุด
ค่ะ อ่า ค่ะทีนี้
ครับ
เมื่อวานที่ท่านนายกไปเนี่ยตอนแรกเนี่ยในหลายคนก็มองเพราะว่าคนที่ไปกับท่านนอกจากฝ่ายความมั่นคงนอกจากท่านรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์แล้วเนี่ยก็ยังมีคุณสุภจี สุธรรมพันธ์รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์มีรัฐมนตรีดีคุณชัยชนกชิดชอบซึ่ง
ฮะ ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีรัฐมนตรีทรงศักดิ์ทองศรีมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญก็คือหลายๆท่านที่ไปเนี่ยนอกจากฝ่ายความมั่นคงแล้วเนี่ยก็มีอย่างท่านสุปจีเนี่ยก็อยู่กระทรวงพาณิชย์เนาะหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะมาดูเรื่องของ
ครับ
เศรษฐกิจชายแดนหรือเปล่าแล้วจะเรื่องด่านนี่แหละหลายคนก็เลยตรงนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วความตั้งใจยังไงคะ
พื้นที่อืม ครับ
ใช่เลยครับคือ นโยบายหนึ่งที่ท่านนายกได้ให้ไว้นะครับก็คือเราทราบว่าในการปิดด่านเนี่ยผู้ค้าขายตามแนวชายแดนเนี่ยเขาได้รับผลกระทบ นะครับอันนี้ก็เป็นนโยบาย จากท่านนายกให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไว้
อืม
ดังนั้นท่านนายกก็เลยพาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมาดูพื้นที่ให้เห็นสภาพจริงให้เห็นว่าเขาค้าขายกันยังไงเขาอยู่กันยังไงแล้วก็ไปปรับใช้ว่า
ค่ะ
จะนำความรู้ความสามารถที่ท่าน
อืม
รัฐมนตรีเนี่ยมีประสบการณ์เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับเรื่องเหล่านี้อย่างไร นะครับส่วนท่านรัฐมนตรีดีเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการทำรั้วนะครับในเรื่องของการทำรั้วการทำด่านเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรที่จะเอาเทคโนโลยี
ค่ะ อ
นะครับมาช่วย
ืม
ทำให้ทันสมัยขึ้นด้วยเพราะว่าเขาก็มีการขอในเรื่องของ
อืม
แอนตี้โดรนอะไรพวกนี้ด้วย
อ่าเออ
นะครับก็พาท่านรัฐมนตรีดีมาให้เห็นภาพครับ
เออเรานึกไม่ออกเนาะเรื่องแอนตี้โดรนเออไม่หมายถึงว่ารัฐมนตรีดีอีเอ๊ะ
ค่ะ อืม
หรือจะไปดู
ดูอะไรเกี่ยวกับเรื่อง
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอหรืออะไรหรือจะกลับบ้านที่สุรินทร์ไอ้ที่บุรีรัมย์พอดีดีแซว
อ่า ครับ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 ก็มาดูเรื่องพวกนี้ด้วยครับเพราะว่าในความเป็นจริงคือการทำรั้วเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบ
ค่ะ
มันก็มีหลายรูปแบบมันมีทั้งการทำเป็นรั้วถาวรมีทั้งบางจุดก็อาจจะเป็นจุดสังเกตการณ์อะไรแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะต้องใช้บางอย่างก็อาจจะต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืมเริ่มนับหนึ่งแล้วเหรอคะเรื่องรั้วเนี่ยค่ะหลังจากที่สมชมีมติงบเอาส่วนไหนยังไงคะ
ครับ ก็เริ่มนับหนึ่งไปแล้วครับก็แต่ว่าการเลือกจุดต่างๆเนี่ยให้ฝ่ายทหารเนี่ยเป็นคนเลือก ว่าจะลงที่ไหนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตอนบ่ายเนี่ยก็น่า
ค่ะ
จะ มีหาไปดูพื้นที่บางพื้นที่ นะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าจะไปตรงไหน
อ่าคือ อ่าแล้วท่านโฆษกจะไปที่บอกว่าจะไปนี่คือจะไปจุดไหนคะ
ครับ ก็เดี๋ยวไปดูก่อนครับไปดูกันครับไปดูเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลัง
ช่วงบ่ายอะ
อืม
อืมก็คือ
เขาไม่อยากให้บอก
อ๋อโอเค <laughs> คือรู้แล้วแต่ยังบอกไม่ได้แต่มีจุดแล้วใช่ไหมว่าแบบจะเริ่มยังไงอะไร เออ
โอ้คือมาชายแดนเนี่ยนะครับมันต้องระวังมากเลย
เออใช่ไม่ได้เลยนะ
อย่า
<laughs> ไม่
งไปตามเมืองทมเนี่ยนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยท่านนายกไปก็ไม่ให้แจ้งพิกัด
เออ อ๋อ
ออกมาแล้วจะแจ้งก็ถึงแจ้งต้องแจ้งทีหลัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่ากลัวว่า เดี๋ยวเขาปุ้งขึ้นมา
ใช่เราก
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
็ไป ใช่เราก็ไปเราอยากไปเราก็ไปไปแป๊บแป๊บ ไปแป๊บแป๊บไปดู
อืม
ดูสภาพหน้างานแล้วก็ลงมาคุยกันข้างล่าง
อ๋อนั่นน่ะสิว่าทำไมถึงไม่ยอมบอกไม่ยอมแบบอย่าเพิ่งบอกพิกัดอย่าเพิ่งบอกอ๋อด้วยเหตุผลนี้เราก็คิดว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเรื่องของเงินเยียวยานี่จะยังไงคะก็บอกแหละอนุมัติอนุมัติก็ได้ยินมาว่าขอเราให้แน่
ครับ ครับ ครับ
สัปดาห์หน้าแจกแน่ไหม
เออยังไงคะ
ก็จริงๆเนี่ยเงินแต่ละจังหวัดเนี่ยได้รับใบจัดสรรเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
บัญชีส่งเรียบร้อยหมดแล้ว 230,000 ครัวเรือนนะครับในล็อตนี้นะครับในล็อตนี้ซึ่งเงินเนี่ยจะทยอยโอนเข้าทางธนาคารออมสินเข้าบัญชีของผู้อพยพเลย
ค่ะ
อืม
อ๋อ
นะครับซึ่งคนที่อพยพเกิน7วันเนี่ยได้ 5,000 คนที่อพยพช่วงสั้นๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ 2-3 วันอย่างเงี้ยก็ได้ 2,000
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งจะทยอยโอนเข้าเนี่ยวันที่6กับวันที่7นี้แหละครับ
อ่า
อ่าแต่หมายถึงว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือคนที่ต้องมี record แล้วก็ลงทะเบียนอะไรกันไปแจ้งตามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ แต่ว่า วันที่ประชุมครม.วันที่30ที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกก็ได้มีดำริเพิ่มเติมเนาะว่าการเยียวยาเนี่ยอาจจะยังไม่ครอบคลุม
ครับ
อืม
เพราะว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งเลยที่เขาไม่ได้อพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเขาอาจจะไปอยู่ตามบ้านเรือนก็มีนะครับหรือแม้แต่คนที่เขาต้องอยู่รักษาพื้นที่
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ชรบ
เออ
แต่อาจจะเป็นอสม.หรือต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ย
ครับไป
อ่านั่นน่ะดิ
นะครับอะไรอย่างเงี้ยใช่ยังไม่ได้รับการเยียวยาเพราะว่าไม่ได้ไปลงทะเบียนที่ศูนย์อพยพไม่เข้า
ไม่ได้ เออ
ค่ะ
เกณฑ์
อันนี้ก็อาจจะดูแลด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่มเติมครับเพิ่มเติมซึ่งท่านนายกก็ได้มีคำสั่งไปแล้วครับ
อืม
อืม
ค่ะเพราะเอาตรงๆเฮียโต้งคนที่อยู่เนี่ยอันตรายกว่าคนที่ไปอยู่ที่ศูนย์นะคนที่อยู่บ้านเนี่ย
ถูกต้อง
ใช่
เออ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็คือบางคนเขาก็อยู่เพื่อรักษาทรัพย์สินของเพื่อนๆด้วย
อ่า
ใช่เป็นหูเป็นตาให้เนาะ
แล้วก็จะมีบางกลุ่มที่ต้องตรวจตาลาดตระเวนด้วยฮะ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วพวกบ้านพังอะฮะ
ครับ บ้านพังอย่างเมื่อวานเนี่ยเรามาดูที่สุรินทร์
อ่า
นะครับเขาก็รายงานว่าบ้านพังเนี่ยประมาณสัก200หลัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะยังไงคะ
นะครับ ซ่อมเสร็จหมดแล้วเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณ2หลังที่กำลังซ่อมอยู่
ซึ่งเป็นงบของ
นะครับ งบกลางครับ
อันนี้อ๋อเป็น
ซึ่งเป็น
อ๋อ
งบกลางลง
งบกลางครับเป็นงบกลางครับ
จัดการให้เหมือนกัน
มาใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมเพราะว่าหลายคนก็กังวลเหมือนกันเนาะว่าอ่ะยังไงแต่ว่าถามนิดนึงไอ้พื้นที่ที่มันเป็นที่เราเป็นของเราอ่ะแล้วที่เราเคยให้เขามา โดยเฉพาะแถวหนองจานหนองยาแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
หนองยาแก้วอืม
ครับก็คือ
ฝั่งนู้นเออยังไง
deadline เนี่ย deadline ก็จะมีในวันที่10นะครับที่เขาจะต้อง ถอยออกไปนะ
อืม
ค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดเนี่ยนะครับก็น่าจะมีทั้งฝ่ายปกครองเนาะฝ่ายปกครองแล้วก็มีฝ่ายตำรวจนะครับคฝ.
ค่ะ
ครับ
นะครับอย่างที่เราเห็นภาพอะนะครับว่า
ค่ะ
อาจจะมีคฝ.ไปแล้วก็จะมีทหารนะครับตอนนี้เขาก็กำลังทำงานร่วมกันนะครับส่วนที่กำลังกันแล้วก็จะผลักดันนะครับตาม
ค่ะ
deadline หากเขาไม่มีการขับเคลื่อนแต่ท่านนายก ก็ยัง ให้แนวทางว่าก็ทำโดยสันติวิธีใช้หลักกฎหมายใช้หลักการเจรจาก่อนเพราะว่าถ้าเขาไม่ไปเนี่ยลักษณะจะไปอุ้มเขาออกไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถูกต้องนัก
ค่ะ อืม
อืม
นะครับภาพที่ออกไปสู่สายตาชาวโลกก็อาจจะ
อืม แต่
ไม่ดีนักเราก็ต้อง
เออ
ทำตามมาตรการจากเบาไปหนัก
ค่ะแต่ตรงนี้แน่นอนเขาเอาเด็กกับคนแก่มา
อืมพระก็มี
เป็นพระเอามาอยู่แนวหน้าแน่นอน
อืม
ทีนี้เนี่ยเรา
ใช่มันก็ต้องใช้ความอดทน
ต้องยังไงเพราะว่าพอ
ก็ต้องใช้ความอดทน
เออ
คือผมคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นคฟนะครับไม่ว่า
ค่ะ
ครับ
จะเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยเขาได้รับการฝึกมาเนาะ
ค่ะ
เขาก็น่าจะมีวิธีในการเจรจา
อ่า
กับเรื่องเหล่านี้นะครับแต่ก็ต้องทำให้เต็มที่ก็อย่างที่เรียนครับว่ามาตรการจากเบาไปหนัก
ค่ะ
จากเบาไปหนักก็คือสมมุติถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องจะเริ่มทำยังไงก่อน
อืม
นะครับก็คงจะไม่ได้เห็นภาพแบบว่าเหมือนกับวันแรกก็ยิงกันเลยคง
อื
ครับ
ไม่มีแบบนั้นนะครับก็คงเป็นลำดับขั้นไปครับ
ม ค่ะ ค่ะ
ทางนู้นเขาก็ฉลาดเวลาถึงวันที่เป็น
ครับ
deadline เส้นตายก็จะเชิญหน่วยงานนานาชาติเข้ามา
อ่า
อย่างเมื่อวานก็จะม
อืมี
อะไร IAC หรืออะไรมาสังเกตการณ์
ใช่ ICC
ครับ
ICC ขออภัยฮะอยู่ชายแดนด้วย
อ่า
ครับ
เออแล้วที่สำคัญคือพอท่านนายกบอกแบบนี้อะทัวร์ก็ไปลงท่านนายกไง
ครับ
อืม
<laughs> ว่า
อืม
ว่าเออ
ไม่จริงจังไม่เด็ดขาดอืม
เออไม่จริงจังอีกอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่แต่เราก็ทำตามมาตรการครับอันนี้ก็ถือว่าตามมาตรการแล้วนะครับไม่ใช่ปล่อยเลย
เนอก็คือไม่ได้ว่าปล่อยให้เข้ามาแล้วเราก็อย่างนี้
เออไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ใช่ปล่อยไม่ใช่ปล่อยเราก็ดำเนินการแต่ว่ามันก็ดำเนินการอย่างที่เรียนนะครับมันก็ต้องจากเบาไปหนัก
ทีละ step อืม
อืม
ครับครับครับ
แล้วทหารเขาสะท้อนอะไรมาบ้างไหมคะเลยโดยเฉพาะเรื่องการเป็นอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีโพสต์บอกต้องกินมาม่าต้องอะไร <laughs> เมื่อวานนี้เลยกินไข่พะโล้แทน
บางท่านสองฟอง
ก็ จริงๆจริงๆแม้แต่เมนูเมื่อวานเนี่ยก็เป็นเมนูที่ผมคิดว่าคือส่วนมากเวลามาอยู่ชายแดน
เออมันก็เลือกเยอะ
นะครับหรืออย่างตอนที่เราไปอยู่ศูนย์อพยพอ่ะเขาก็จะทำอะไรที่ทำง่ายๆ
เออ
อ่า
เออ
ทำเลี้ยง
พกพา
เลขา
คนได้
ติดตัวสะดวก
กวางเลขากวางเขาก็ส่งไข่พะโล้นะดิฉันเห็นทำทีแบบหม้อใหญ่
มากๆโอ้ไข่พะโล้ไข่พะโล้ทำง่ายทำเร็วไงครับ
ใหญ่ยักษ์ เออเฮ้ยต้องเคี่ยวนานนะเฮียโต้งไม่เคยทำกับข้าวดิเขาเคี่ยวกันนานเลยนะหมูสามชั้นเนี่ยไม่เร็วนะ
ทำง่ายทำเร็วแล้วก็มีคุณค่าทางอาหาร ใช่ใช่
ต้องแล้วอร่อยคือต้องสีดำๆหน่อยนะไข่พะโล้
<laughs> ก็
ก็เข้มข้นหน่อยนะ
อ่ะเออ
ใช่ก็ทำทิ้งไว้ไงฮะต้มทิ้งไว้ไปทำอย่างอื่นได้ไข่พะโล้เนี่ยไม่
อ่า
เออ
ต้องมานั่งผัดตลอด
เออเนี่ยแต่ทีนี้เรื่อง
อืมอะไรอย่างเงี้ย
กำลังพลเขาสะท้อนอะไรไหมคะเรื่องความเป็นอยู่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ที่ฟังอืม
มีพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับพวกยุทธภัณฑ์อะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งทางนายก ก็รับปากหมดนะครับว่าก็เดี๋ยวจะดูแลให้นะครับทำคำขอมานะครับรัฐบาลพร้อมจะดูแล
อืม
ครับ
ไหนๆมาแล้วถามนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ มีการในที่วันนั้นในสมชใน ครม.ได้พูดกันไหมไอ้รายงานเรื่องที่จีนเข้ามาแล้ว สนับสนุนเรื่องอาวุธให้กับทางกัมพูชาแล้วล่าสุดเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า
อาวุธ
ถึงแม้จีนจะปฏิเสธนะแต่ก็ยังส่งกันอยู่อ่ะ อืม
มันก็มีหลายกระแสข่าว
ค่ะ
พี่อ้อมันก็มีหลายกระแสข่าวนะครับคือข่าวลักษณะเนี่ยมันก็ต้องฟังแล้วก็มาเฝ้าระวังกันดำเนินการเจรจานะครับ
อืม
ในอีกทางหนึ่งมันก็ต้องฟังกระแสข่าวคือพอมันเป็นเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องภายนอกประเทศ ที่มันก็มีการตั้งข้อสังเกตนะ ว่าข่าวที่บอกว่าจีนสนับสนุนเนี่ยมาจากฝั่งไหนก็คือมาจากฝั่งอเมริกาหรือไม่
ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของการ balance อำนาจเหมือนกันนะครับแต่เขาก็เฝ้าระวังกันอยู่ครับ
อืม อ่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเพราะว่า เห็นบอกว่าอาวุธที่ส่งไปมันไม่ใช่แค่แบบสนับสนุนแบบช่วยเหลือแต่ว่ามันเป็นอาวุธหนัก แล้วก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องโดรนเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
ตรงนี้เราสร้างความอุ่นใจให้กับ
ก็
ชาวบ้าน
เป็นประเด็นที่เฝ้าระวังอยู่นะครับเป็นประเด็นที่เฝ้าระวังอยู่แต่เราก็ยังยืนยันเนาะฝ่ายทหารเราก็ยังยืนยันว่าพวก
เข้าใจ เอาอยู่
ยุทธภัณฑ์อะไรพวกนี้เราเหนือกว่า
อ่าอย่างน้อยก็ได้สบายใจนะคะ
นะครับ ครับ ครับผมครับ
เป็นไง ก่อนลาจากกันอยู่มองไปหน่อยสิบรรยากาศเป็นไงบ้างเนี่ยนี่เห็น
คึกคักคึกคักวันหลัง
ผู้สื่อข่าวส่งมานี่มีรัฐมนตรีนี่เขาประชุมครมกันหรือเปล่า มีรัฐมนตรีไป
ไม่ใช่ ยังไม่ครบเลยยังมาไม่ครบเลย
ยังไม่ครบใช่ไหมเพราะนายกยังไม่ไปเลยนายกไปไหมคะ
ไม่ใช่ใช่ท่านนายกยังไปจับยาบ้าอยู่เลยเมื่อเช้า
ใช่ใช่ แล้วนายกไปไหมคะ
ท่านนายกยังไป
มีข่าวว่าจะไปหรือไม่ไปเนี่ยเพราะว่าน้องนักข่าวรอกันอยู่
ท่านคงไปดูด่านนะครับท่านคงไปดูด่านนะครับแต่ตอนนี้ท่านนายกไปจับยาบ้าอยู่เมื่อคืนก็ไปดู
อ่า หลุมเออหลุมยุบอีกนี่
นี่ไง หลุม เมื่อคืนนี้เขามาถามผมทีมตามท่านนายกอ่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่า 4 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าเขาถามอยู่ไหนครับ ผมบอก
ตอน 3-4 ทุ่มแล้วว่าเห็นไป 4 ทุ่มค่ะ 4 ทุ่มเออ
ผมอยู่บุรีรัมย์ เขาบอกเนี่ย เขาบอก ว่าเนี่ยเดี๋ยวท่านนายกกำลังจะไปดูหลุม ผมก็บอกไปก่อนเลยผมนั่งรถไปไม่ทันหรอก
ท่านไปมาสี่รอบแล้วไหมไปมาตลอดเลยนะ
บอก ไปตลอดไปตลอดแล้วก็คือ
โอ้ ไม่ได้เลยครับวันไหนว่างวันไหนว่างนี่ 4-5 ทุ่มมาแล้วโทรมา
ถูก
เออ
แล้ว
แล้วไปกินลาบเสร็จอะไปกินไอ้ลาบกิน เนื้อย่างเสร็จอะแวะไปตลอด
นักข่าวบอกวันไหนบอกนายกไม่มานี่มาแน่นอน
มาบอกเขาบอกล่วงหน้าแต่จะบอกแบบ
<laughs> ในพื้นที่แซวกันถ้าวันไหนนายกบอกไม่มานี่รับรองเจอกันดึกๆอืม
แวบๆ มา เขาจะบอกนายกจะบอกแต่บอกแบบจวนเจนหน่อยก็คือ
จวนแจเออ
ท่านจะไม่เออเดี๋ยวว่างจะไปดูหน่อยเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยดิฉันว่า
เออ
ฮะ
ยาบ้าที่จับมาเนี่ยค้นตัวท่านนายกหน่อยได้ไหมกินไปหรือเปล่า
ฟิตมาก ฟิตมากท่านนายกนี่ฟิตมากครับ
เวลาน้อยเวลาน้อยเข้าใจเลย
ครับเวลาน้อยครับก็บินตั้งแต่เช้าถึงเย็นตอนเช้าเช้านี่อย่างเมื่อวานเนี่ยมาอย่างผมจะมารอรับที่สุรินทร์เนี่ยฮะ
โอ้โห
ผมก็ คือท่านนายกก็ต้องไปเปิดงานเช้าก่อน
ครับ
ไปเปิดงานเช้าก่อนแล้วท่านนายกก็ถึงบินมา
อืม
ผมก็หน่วยหน้าก็ต้องนั่งรถมาก็คนตามก็บอกตั้งแต่เช้า ผมนั่งรถมาถึงสุรินทร์ท่านนายกไปมา4 งานแล้ว
อืมใช่ใช่ตอนเช้าท่านนายกไปศูนย์สิริกิติ์เมื่อวานนี้ก่อน
เออ ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วก็นั่งเครื่องไปแล้วก็ไปถึงเนี่ยเครื่องไปลงบุรีรัมย์มั้งรู้สึกเนาะใช่ไหมเมื่อวาน
อีเวนต์เยอะมาก
ใช่เพราะบุรีรัมย์มีสนามบินครับ
แล้วจากบุรีรัมย์ก็ไป
แล้วก็
พื้นที่ที่สุรินทร์ไปก่อน เพราะว่าถามดิฉันถามนักข่าวไงว่าเห็นเฮียโต้งบ้างเปล่าเพราะโทรไปไม่รับสาย
ใช่ อืม
<laughs> นักข่าวบอกว่า
ปรับตัว
ดวีบอกว่าเพิ่งมาเจอจุดท้ายแล้วพี่
อืม
<laughs> เพราะเขาเกาะอยู่กับนายกตลอด
ใช่เพราะว่าผม เพราะผมมีสัมภาษณ์ทั้งวันด้วย
อืม อ่า
ผมมีสัมภาษณ์ทั้งวันด้วยครับหลายช่องครับก็สัมภาษณ์นี่แหละครับแบบพี่อ้อนี่แหละครับ
อืม เออจะได้แต่ดีค่ะได้เพราะว่าอย่างน้อยเนาะเวลาน้อยแล้วยังคิดว่าเฮียโต้งจะไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
เออ
แต่เป็นโฆษกรัฐบาลก็หนักทุกอย่างเหมือนกัน
อยู่นี่ดีแล้วครับ อยู่นี่ดีแล้วครับทำหน้าที่สื่อสารนี่ยังโดนบ่นเลยนะว่าบางทีสื่อสารแล้วงงคนงง
<laughs>
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะบางเรื่อง
มือใหม่มือใหม่มือใหม่
บาง บางเรื่องมันมาพร้อมกันบางเรื่องมันมาพร้อมกันเราก็พยายามอธิบายให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน
อ่า
คนอาจจะสับสนนิดหน่อยครับ
อืม ไม่เป็นไรเลยทีมทำเนียบเขาเก่งทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวเขาดูแลได้โอ้แต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
มีอะไรนะเดี๋ยวมีอะไรอาจจะต้องกวนกันอีกนะคะเพราะว่า
ได้ครับแต่อย่าถามอะไรที่ตอบไม่ได้นะ
มันมี <laughs> ต้องเป็นอับดุลแล้วค่ะคุณเป็นโฆษกรัฐบาลถามอะไรตอบได้
ครับ ไม่บางเรื่องเขาห้ามพูดไง
<laughs> อ่าโอเคก็ว่ากันไป
บางเรื่องเขาห้ามพูดครับครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมครับครับสวัสดี
ค่ะค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี